แก้วเดียวพอ เราไม่เน้นน้ำ เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำต่อเยอะ
กินน้ำต่อเยอะ
ๆ น้ำอืด
นะจ๊ะนี่ที่นี่ที่ไหนจ๊ะ
มาล้ำลึกความหลังค่ะ
รำลึกความหลังหลังจากไม่ได้มาตั้งกี่ปีแล้วนะ
ก่อนโควิดนะ
อ๋อก่อนโควิดเหรอ
62 ปะ
นี่มันที่นี่คือร้านอาหารฟ้ามุ่ยนะครับ
มาตั้งแต่ยังไม่ค่อยมีคน จนตอนนี้เหรอ คนเป็นไงคะ
ดูคนดิ ดูคนซะก่อนแต่ก่อน
คนแบบ the best
ไม่มี เรายังมาทำรีวิวใส่YouTube อยู่เลย อันนี้คือ เยอะมาก มาแล้ว ไม่ใช่ครับ เราสั่งพริกนก
มีความแบบ
ของเราต้องสั่งเมนูเขาเรียกว่าอะไรนะrecommend ใช่ไหมมันเป็นไฮไลท์ของร้านเลย
แต่รอดู
เรามาหม่ำตั้งแต่ พี่หนูแหม่มอ่ะพามาหม่ำ
โอเค เป็นการรอคอยที่แสนยาวนาน
อืม
ชิมซิคุ้มไหมคะ เหมือนเดิมบอ
ใช่เลย
อ่ะ กินข้าวได้ค่ะ เพราะว่ารอมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้นะเกือบชั่วโมง
อืม
อันนี้เมนูใหม่ที่เขาแนะนำ กุ้งอะไรนะคะ กุ้งผัดพริกเกลือ
กุ้งผัดพริกเกลือ
ดูตัวนี้ดิ ตัวนี้คือแบบ the best
ใหญ่มาก
ใช่ เบาๆ
400จานนี้ ปกติ หิวมากดูข้าวเดี๋ยว2 คน
จ้ะ โถเดียว โถเล็ก ตัวเล็กตัวน้อย
อันนี้ iamBoy กินแค่นี้ที่เหลือชูก้า
บูลลี่ ตอนนี้จะเป็นผู้ชาย คุณผู้ชายก็จะต้องเสิร์ฟฉันนะคะ เรากินกันน้อยๆ 3 อย่าง อีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าจะรออีกนานแค่ไหน โอเค เดี๋ยวปล่อยคุณผู้ชายไปกินก่อนนะคะ
มัมมัมก่อน
ครับ มาแล้วจ้า
อันนี้คืออะไร
พระเอกหมึกผัดไข่เค็ม เราก็จะกินกันแบบครบแล้ววันนี้กับข้าวมาเบาๆ
โอเค มัมมัมเนาะ
หมักค่ะ กับข้าวหนึ่งโถวันนี้เราจะกิน ให้ครบสูตร นี่คือวินาทีของความแซ่บ
อืม
งองแงมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วค่ะ เรื่องฟ้ามุ่ยฟ้ามุ่ยอยู่ตลอด
ก็ไม่ได้มาหม่ำนานมากอะมาทีไรก็พาประชาชนคนอื่นเขามาแต่เขาไม่อยากกินไงเขาอยากจะไปร้านอื่นกัน
ใช่
ใช่ป่ะ
นี่บรรยากาศเขาก็เลิศอยู่นะดูสิเนี่ยเห็นไหมอันนี้เผอิญว่าน้ำมันลงไม่งั้นก็คือทะเลฉ่ำนะ
แต่ก่อนเรามากลางวันไง
อืมมันก็เลยสวย
ทะเลแบบ สวย
โอเค
ตอนเขามานี่มันยังไม่นี่เลย
ยิ่งแบบตัวนี้คือชอบมากเลยอ่ะใหญ่เวอร์มาก โฟกัสน้องหน่อยโอเค